4664 นะคะ
46 กับ 64
ครับผม ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับเนาะครับเนาะ ปู่ชีปะขาวครับผมเนาะ มาตามต่อแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เอาพิจารณาเบิ่งเนาะ ผู้ใดที่รอคอยเนาะ อยากฟังเสียงปู่ตาเนาะครับเนาะ เพิ่นจะมีข่าวประชาสัมพันธ์หรือว่ามีตัวโชคตัวลาภตัวดีฝากพ่อแม่พี่น้องเน้นย้ำให้หาซื้อให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะ ว่าปู่เพิ่นเว้าดูพี่น้อง ตัวใดไปรับชมรับฟังนำกันครับ
อันนี้ขันนกเจี๊ยบ นกเจี๊ยบ
23 เหรอปู่
เอ้า คักแน่ คักแน่ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้สุขภาพแข็งแรง แล้วลูกเราโชคสู่โชคคง
ทุกคน
ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง
ต้องผู้ติดตามเนาะปู่เนาะ
ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันเด้อลูกเด้อ คือเราบอกก็ทารา อธิษฐานจิต
ค่ะ
พอเอ้ย ว่าไม่ให้ได้เด้อ ให้ได้ปลดเปลื้องหนี้สิน ผัดว่าเรื่องผู้ใดก็ได้เนาะ ให้ได้ปลดเปลื้องหนี้สินนะ ถ้าว่าท่านใกล้เปลือกเจ้ามาใกล้ปีใหม่ก็เป็นหนี้คือเก่าว่าซั่น ปีเก่าก็เป็นหนี้ ปีใหม่ก็ยังเป็นหนี้อยู่ เฮ็ดจังได๋ว่าชีวิตนี้วิถีว่าซั่น บ่มีจักเทื่อแล้ว ไปซื้อแนวใดไปซื้อแต่ตัวมันบ่ออก
อืม
ตัวออกผัดบ่พากันซื้อ ซื้ออยู่พอมันบ่ได้ เขาว่าขายให้เขาจังไหนว่าซั่น งวดนี้เอาไหม ไม่ได้งวด บ่ได้งวดว่าหัน งวดนี้ก็ได้คือเก่า มันมีงวดต่อไปเรื่อยๆ อยู่ 15 มื้อออกเทื่อนึง 15 มื้อออกเทื่อนึง เนาะ โอ๊ย คือไปขี้เกียจคือหยัง มาบ่
ครับผม
ว่าจะมีเวลาหันใจ 15 มื้อออกเทื่อนึง ว่าจะไปงากเด่นอีนางกระดอกกระเดือ นางเฒ่า โอ้ อุกอัง จักสิแก้ปัญหาจังไหน งวดบ้านก็มา งวดรถก็มา นี่ถึงพะรุ่งพะรังผู้ละคนว่า เพราะฉะนั้น ก็เลยมาขออีพอนั่นน่ะบนบานศาลเก่า ไอ้ร่างหลักก็ว่าจะไปทำบุญมาอื้อ
อื่นปู
จะไปทำบุญว่าท่าน ขออนุญาตแล้วพอเราไปเถอะต้นเงินทอยเพิ่นทั้งวัดทั้งมาก็เป็นบุญกุศลได้เด้อ ทอยกันเฮ็ดทอยกันค่ะ ได้บุญได้กุศลแรงบุญแรงศรัทธา ของลูกของหลาน ได้เชื่อฟังไอ้พอจากเขาปูที่ผักขาว ได้อธิษฐานน้ำเพิง ได้หอยได้แขนไปน้ำเพิงผ่านว่า คือไปร่ำกับแม่ตะเคียนจะให้แม่ตะเคียนเบิ้ง เอาผ้าเก็บสีมานี่เก็บแขนไปพร้อมได้พร้อมมาอื้อว่าค่ะ พวงมาได้เอาไปเก้าพวงถูกต้อง ผ้าเก็บสีถูกต้อง มันนี่เก็บแขนเขากะว่าไปคือหลังมันนี่เก็บแขนแต่ไม่ตาผ่านั่นแหละเก็บสี
มันคล้องจองกันปู
อืม
มันนี่ว่าท่านเห็น เห็นแต่ว่าคือ
<laughs>
เห็นแต่ผ่าไปแว่งแว่งเก็บสี ถือใจพระท่านว่า แม่ตะเคียนว่าถือใจเมื่ออื้อสิให้ก็บอกว่าค่ะ
อืม
สาธุค่ะ
ให้จักโตสามโตเลยว่าค่ะ
ให้สามตัว
อืม
ว่าเท่ามาสิมาเก่งก็พอ ข้างใน
<laughs>
จะว่าเด้อปล่อยใครกันก็พอ
อ่า
เนาะโตอยากกันทางมันเลย
อืม
อีร่างราว่าสิขออนุญาตพ่อนะว่าไปจุดธูปว่าค่ะ จุดธูปกับขอโชคขอราบอีร่างราว่าข้างในโชคได้มาก็จะไปทอดทั้งวัดเพิ่งว่าทางว่า ฮะ ได้แรกกับไปคือได้คือเก่านั่นล่ะแม่นบอก บอกไปนะ บาทนี่ให้ทั้งหลายเราไปจุดธูปพ่อว่าท่านบอกเข้าโค้งไว้ได้มันไม่เผลอใจว่าแต่เอากระรอกหอมมืออื่นบ่ได้
อืม
ว่าได้ดอกจากจับมือนี่ว่าท่าน ได้มันเต็มก้อนผ่านว่า นั่นคือเขากับเมื่อเต็มพอว่าท่านว่า เขาขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆ ดักปดเปลี่ยนมือทิ้งนะเพราะว่าการที่จังไร คือแก้ปัญหาแบบ มันหนักใจใช้ชิ้นเวียน เหมือนชิ้นแต่ ขั้นพอว่าให้ ลูกหลานกับว่าไม่หอดเงี้ยสิอยู่ว่าค่ะ บ้านก็ต้องเช่าเขาก็ต้องซื้อ โอ้งานก็เนาะรู้ได้ค่ะ อ่ะ ไปยึดไปจับเอาถ้ามือมีวันที่ข้าวถามเนาะ
ครับผม
ไปยึดไปจับจักใบสองใบจะไปเอาหลายเรื่อง เป็นนักคือว่าให้เอาหลายยันเหมือนหลายคือพ่อว่าไง
อืม
เอาให้ผู้อื่นนั่ง
หืม
อย่าเอาแต่เจ้าของหลาย
ว้าย
ให้ผู้อื่นนั่งเลย เพราะงั้นพ่อว่าเอาเมื่อกี้ต้องไว้ให้ผู้อื่นนั่ง ให้เขาได้โชคได้ราบนั่งได้เก็บของมา
อืม
เอาไปยึดไปจับไว้มาพ่อได้ใช้ไปทาง ไปยืมจับไว้จับใบท้องใบเก๊ท้องมานะ
อืม
แล้วไปยืมไปหลาย ข้ายืมหลายงูเขาถือว่าอะไรนั่ง
อืม
เก๊ท้องอีหลีคือพอ
<laughs>
อีหลี เขาเขียนไว้เก๊ท้อง ก็ไปยืมไปจับเอา ไปยืมบ่ง่ายแบบนี้ว่าจะมีเงินให้เขา
ครับผม
เด้ให้เขาเขาให้รู้ยังว่า ถามว่าอีร่างว่าพ่อกระถือแล้วนะถือได้หรือนี้ ถือได้หรือนี้ บ้านเลขที่972ว่าค่ะโอ้โห คือว่าจังสันเนาะเพราะว่าเลขที่972 972บ้านเลขที่นะ
อืมมาจะใส่ละปู
น่าใช้เลขที่ไผปู
บ้านเลขที่972บ้านเลขที่ที่มันจะออกนี่แหละ
อื
อ๋อ
ม
น่าว่ะ ได้ตัวเดียว พอ ถ่ายของกูเลยพอไปว่าอีกนี่
<laughs>
บอกตรงๆว่าพ่อนักอ่อมพ่อมาหามาหนูป่า หายคือหายจ้าเมื่อนี้เขาอาจจะมาชงอีกคือเขา
มันเดี๋ยวเขาจะมาส่งอีก
มาชงเขาก็รักนะ ไม่จะพูดชื่ออะไร
เนี่ยมันจะผู้ซื้อแล้วบ่กล้า
อ้าวเขาว่ารักรักไหม
<laughs>
ว่าถือกันมากเขาว่าถือกันมากคือเขา
อืม
ห้างดักให้ได้ว่าแต่ เมื่อนี้เขาจะเอามาชงถามว่าเมื่อว่าจะเอา เขาถือว่าเอามาชงของโถถ่ายมันหรือโตได้พอกันคือได้ซื้อประตูโค้งว่าข้างมา
อืม
ประตูโค้งนะเพราะว่ามันงบหลายกูว่ากันอีนั่งหลักว่า ว่ามันเบาเลยได้ข้างในมันนี่สิทางเฮ็ดเด้อว่ากัน
อืม
ทางเฮ็ดอีหลีเลยว่ากันว่ามันเบาเลยเนี่ย ประตูโค้งมันกับงบหลายเนาะ รถขั้นขาวๆนั่นนะรถคอขั้นขาวๆนั่นนะ
อืม
มันออกก็ดากรถมา
มาขาวบ่ปูฮื้อมาสีหมอก
สีขาวๆนั่น
บนหก
อืม
ถามว่ามันไปเอาวังนึงหันมาพ่อเลยค่ะ
โอ้แม่กู้ไปเอาและบ่นี่ครับปู
ไปเอาแล้วเห็นว่าหนัง
ป้าโอ้ แม่กู้ไปหยิบแล้วเด้อบ่า
เอ้า ถูกต้องแล้วนะสี่ตัวนั่นแหละ ไม่สี่ตัว จับหนามาใช้หลังจับหลังมาใช้หนา อีนางนาชามีตัวไหนบ้าง เลขรถมีตัวไหน
624
อืม
1684ปู
624
ของนักทราบบ่
แม่น้องหญิง 6242
6242
โอ้ของนักซ่า6242
จ้ะ
ขั้นไปเอาง่ายไหมโอ้ยจังไม่เอาง่ายเนาะ
<laughs> มาก
6 2 4 2ยังไง
อืม
มันอยู่ห่างละแต่ว่ามันทับกันเลย
46
มันดูด่า
46
ทับหน้าทับหลัง เขาจับว่าถือ ผู้เขาใช้เวอร์เขาใช้ว่าถือเอา6 2มาไว้ข้างหลัง เอาที่ของมาไว้ข้างหลัง ถ้าออกแท้ๆเอาตัวข้างหลังมาไว้ข้างหลังเอาตัวข้างหลังมาไว้ข้างหลังกันคือไง แปลกมั้ง มาคือจับให้มันถือมาเพราะว่าเลขที่ตัวมันว่า จับเลขว่าถือว่าเหมือนผู้เห็น เขาต้องเอาเลขท้องไว้ยุทธายอยู่แล้ว เอาเลขท้องไว้ท้ายเข้าใจไหม พอ เอาหกไปพ่อใช่
อืม
หรือเอาที่ใช่ หรือเอาหกที่ว่าพอถูกต้อง
อืม
มาละก้าวมาไปข้างหลังก้าวหลังไปข้างหลัง พ้นทะลุมันหกที มันคือเป็นต่างๆมา พิจารณาด่วนพิจารณาด่วน
หกสี่นะปูมันก็ตรงกันคือกันกับมาขาวเลย64ก็มีอยู่
มันก็คือกันนั่นล่ะ เบาขั้นไหนมันก็คือกัน มาทางให้เด็กคือกันก็ดอกกระเรือ แล้วคนเรามองกันนั้นคือกันลูกนะ แปลกรู้นะ ได้แค่นี้
อืม
เขาว่าให้ร้ายก็มี ได้แค่นี้นะ พิจารณาเอาแล้วลูกแล้ว คือได้แค่ได้ทาง นั่งกัน ไปเรื่อยเรื่อย ประตูโค้งกำแพงวัด แดนนรกแดนสวรรค์อ๋อทำไมหลายอย่างหลายแนวอีนั่งหลาว่าบ่แล้วง่าย ทำไปเรื่อยๆคือลูก ทำไปเรื่อยๆทักก็หมุนไปเรื่อยๆคือว่าเข้าใจปุ่มให้ท่านก็ให้เขาได้กินได้ท่านนะ ดีแล้ว เข้าเป็นค่อยไป มืออื้อ ไอ้นั่งหลักก็คือไปร่ำภาวะถามว่าเวทตรงไหนมันตรงกันวะ
อืม
เพราะว่าตรงกันนะ เพราะว่าจุดถูกจะตรงกันนะเพราะมันธรรมดานะ ต้องไม่ค่ายถามว่าเมื่อว่าเสียพอถามว่าเมื่อมาหาท่าน
ครับผม
ถามว่าถ้าได้ตรงกัน เรียงตัวเลย
อืม
เรียงตัวนี้หรือพอว่า
<laughs>
เรียงตัวเหมาหมด
อืม
มีเท่าไหร่เหมาหมด
เดี๋ยวตัวนี้
อืม
เหมาหมดนะเขาถือไม่เงินจ่ายว่าแบบพอว่าค่ะแต่ยังถือว่าไม่จ่าย ตอนแรกเขาก็จ่ายเขาก่อน ตอนมามือแต่เขาจ่ายนะ
อืมแม่น
มันต้องลงทุนไปก่อนแม่นบ่ เป็นจังทางได้ แซ่บคือเก่า กินยังได้ก็แซ่บคือเก่า อ่ะ ให้ลูกหลานไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานนะลูกเรา เคาะเข็นเว้นหายหายพัดหายพายเหมือนไม่ได้สิ่งดีๆเขาว่าในชีวิต เฮงเฮง รวยรวย ถูกหวยทุกคน
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ต้องเลี้ยงไม่แห้งแล้วลูกเรา
เอา
เจารณา
ตามนั้นได้อครับเด้อ พิจารณาเบิ่ง เป็นแนวทางครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี
4664 นะคะ
่ 46กับ 64ค่ะนี่ก็เรียกรถเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเป็น
อืม ครับผม อืม
242เลยนะหญิงเนาะ
อ่ะ 242
242 แต่ว่าแม่ครูข่อยได้สูตรนี้ค่ะ มันบ่มีตัวนั้น มันได้442นี่แหละ
ครับไว้เด้อพี่น้องเด้อ
หยิบจับไว้
ค่ะ
46 อืม
ค่ะ เนาะเพื่อมันโชคดี
แมน
เพื่อมันแมนรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่
อืม
แต่คือมันตรงกันทั้งมาขาวกับอีบูแม่ครู่
สอง ตรงกันหมดทั้ง
อืมตรงกัน
แมนเนี่ย64กับแมน
64ก็อยู่ใน
อ่า
62กับแมน
ค่ะ
อืม
16นั่นแหละ
ที่แน่ๆมือนี้แม่ครู่ไปยิบ64
ค่ะ4664
4664
4664 ค่ะ
อืม
กับ42ค่ะ
อืม
แล้วก็42นะคะ
4664กับ42
อืม
ปูบอกเมื่อกี้นี่
เน้นซีแล้วพี่น้องเด้อ
เออ
เป็นสี่แล้วมาเอง
ฟังเว้าอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
เน้นซี
นี่แหละ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
42 46 นะครับเนาะ
ค่ะ
รถขนาดโอน
48 พี่น้อง
เนี่ย48อีกประมาณ
เอ้า
เอออันก็ขั้นนั้นดิ
เอง
ขั้นนั้นเด้เนาะเน้นซีเนาะ
เออขั้นนั้น 4884 มันว่า
อ่าครับผม
โอ้โห
เออ
แม่ครู่ก็หยิบไว้อยู่84กันไว้
ครับผม
ค่ะ
อยู่ออกบ่ออกก็สิได้ซื้อไว้
อืม
ค่ะ
ล่ะ
ครับผม
จะได้หน้าเมืองเนาะค่ะเนาะเป็น
อืม
ค่ะเพราะว่าอันแต่ทะเบียนแท้ออกมาก็บ่ทันออกจักเที่ยเนาะ
แนวทาง
อ่าใช่แล้ว
84
อยู่กันข้างหน้า
แต่ว่าจำคันนั้นไว้ได้เกียบคันโมนน่ะนะคัน
อืม
อืม
หัวตะไดแม่นบ่
อ่าค่ะ
ตอนนั้นป้ายแดง82ก็ออกแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืมออกตรงๆเลยนะครับเนาะ
แม่นออกตรงๆต่อมาก็63มันเด้อันทึ่งๆเพิ่นน่ะนะ
อืม
ทึ่ง
เออเป็นเบอร์โทรคือหยังนี่ก็ออก
อ่าอ่า
อยากออกเรื่อยอยู่รถคันนี้ แล้วก็อย่าลืม42วันเนี่ย
อืม อืม
6242ค่ะ
อ่า
เฮาซับกันเอาก็ได้64ก็มีแม่นบ่ล่ะ
อืมครับผม
ๆค่ะ
64กับ42กับ 62มีแค่นี้มี3ตัว
อืม อืม
เพราะว่า22นี่มันเป็นเลขเป่า
อืม
แต่มันตรงกันตัว
อืม
22มันเป็นเลขหาบเนาะ
อืมครับผม
แต่ละพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ 6242นั่นเพราะว่ารถคันนี้มันอยากออกเรื่อยอยู่สังเกตว่ารถคันใดเคยออก
ครับผม อ่า
แต่ออกมาใหม่ป้ายแดงก็ยังออก82แม่นบ่ล่ะ
ตรง
ครับ
ปู่พันว่าจุด38
เลยค่ะ
83เฮาไปซื้อ83ออก82อะจำได้บ่
<laughs> อืม
งวดต่อมาจะเป็น83 38นะคะ
อืม
งวดนี้บ่แน่เพราะว่ารถคันใดออกมันก็ออก
อืม
อาจสิเป็น42บ่หรือสิเป็น
อืม
64จังซี้
ครับผม
พิจารณาเบิ่งปู่แล้วก็ว่ากลับหน้ากลับหลังนั่นล่ะ
อืม
นั่นล่ะ
เอาตามนั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ FC สุขๆมันๆลำๆรวยๆเด้อค่ะเด
อืม ครับผม้เนาะ
อสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามนั้นครับผมเนาะพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ 46เหรอพี่น้อง
อืม
64 พ.ศ. คือจะออกง่าย ออกก็46 เนาะพี่น้องเนาะ
เออ 64มันพศ
ครับผม
อัน46สิออกง่ายอยู่แม่นบ่
สิออกง่ายแอดมินสันนิษฐานว่า
บอกยิง46
ฮะ
ปู่ก็บอกยิง46
เออ ปู่ก็บอกหญิง 46
ว่าจังได๋บาดนี้
เอาที่ปู่บอกมื้อนั้น
พ.ศ.
พ.ศ.
พ.ศ. น้องหญิงเท่าใดล่ะสาม
เราบอก 46 ก่อน เราค่อยมาถามหญิงว่า พ.ศ. เกิดเท่าใด มันเลยตรงกัน
บอกก่อนเลย เราเลยมาถามเลย มหาเฮงมาถาม เราถาม พ.ศ. เท่าใดก็นั่นล่ะ
ได้
ก็ไม่แน่
โอ้
46
46 46 ก็บอกกับตุ๊กตุนพร้อม แม่นบ่
ตุ๊กตุน
ตุ๊กตุน 46
<laughs>
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาบาร์บี้เพิ่นน่ะ
มันตรงกันนี่พี่น้อง ตรงกันได้ พิจารณาเบิ่งเด้นี่
พิจารณาดู เพิ่นก็ได้โชคได้มา
เพิ่นเคยได้โชคนำปู่ซุงวดเด้น่ะ
บางทีปู่บอกไปแล้วเขาก็ลืมจังซี่
สั่นแล้ว สั่นแล้วพี่น้อง
อันเฮาบ่มีโชคบ่ได้อีหลี หาเทียบบอกไปแล้วลืม บ่เอาดอก ไปเอาตัวใหม่พุ่นบัดนี้ ตัวโค้งสุดท้ายเพิ่นพุ่นว่า
เอา จังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
นั่นล่ะ
เนาะ
หาละเทียมันก็ได้
หาหยิบจับไปเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ